สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่าน วันนี้ก็เอาเลขเด่น เลขเด่นจากนิตยสารรวยรวย งวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2567 เอามาให้ท่านพิจารณาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะคะ เลขเด่นจากนิตยสารรวยรวยงวดนี้ งวดนี้ก็คืองวดวันที่ 16 สิงหาคม 2567 เป็นเลขเด่น เลขหน้าปกเขาให้เด่น 1 นะคะ เด่น 1 กับ 9 เด่น 1 กับ 9 นะคะ อาจจะเป็น 1991 ก็ได้นะคะ 1991 เด่น 1 ก็มี 16 17 18 ถ้าเด่น 9 ก็มี 97 97 อาจจะเป็น 91 เนาะ 97 อาจจะเป็น 91 ก็ได้นะคะ 97 98 นะคะ นี่คือเลขเด่น ของนิตยสารรวยรวย เลขหน้าปกนะคะ นี่เลขหน้าปกสำหรับ 7 เซียนก็เด่น 1 เช่นกันนะคะ 7 เซียนก็เด่น 1 เช่นกันนะคะ ก็คือ 7 เซียนนั้นเด่น 1 2 นะคะ เด่น 1 เด่น 1 ก็มี 14 19 15 เด่น 2 ก็มี 25 27 นะคะ 7 เซียนก็เด่น 1 เหมือนกัน ที่มาคล้ายๆกันก็คือ 19 นะคะ 19 ของ 7 เซียน แต่ว่า รวยรวยสามเกอ สามเกอ ให้รวย มี 16 17 18 91 97 98 นะคะ ก็ให้ท่านลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ เรามาดูตัวเลขข้างในเลยจ้า ตัวเลขข้างในของนิตยสารรวยรวยนะคะ ตัวเลขข้างในนี้ก็มีหน้าของอาจารย์รวยสถานนะคะ นี่ค่ะ ซึ่งต่อจากเลขหน้าปกเนาะ เมื่อกี้นี้ที่เราเห็นเป็นตัวเลขที่มีสีนั้นเป็น 7 เซียนนะคะ อันนี้รวยสถานเอามาให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน เด่น 6 นะคะ มี 61 62 63 รวยสะท้านนะคะ ถ้าเด่น 1 ก็มี 11 12 13 แอดคิดว่ารวยสะท้านงวดนี้มา 6 กับ 1 นั้นต้องเข้าทั้ง 2 ตัวนะคะ เข้าทั้ง 2 ตัว ก็ไม่แน่นะ งวดนี้เลข 12 อาจจะเข้านะคะ ถ้าไม่เข้า 12 ก็เข้า 61 หรือ 91 นะคะ ก็ควรเอาไปพิจารณา เพราะว่าเลข 7 เซียนนั้นเขาเด่น 2 แล้วก็ 1 เลข 7 เซียนนี้เขาจะเข้าประจำเลยนะคะ เข้าทุกงวดนะคะ ตัวที่เขาเอามาจับคู่กันก็เข้านะคะ งวดที่แล้วก็เข้านะคะ งวดที่แล้วมา 4 4 6 นะคะ งวดที่แล้ว 7 เซียน งวดนี้มา 1 4 แล้วก็ 2 ตำรามหารวยเด่น 9 ตัวนี้สวย 9 นะคะ มี 9 มี 7 นะคะ ถ้ามา 7 ก็มี 74 75 เนาะ มา 9 ก็มี 90 93 อันนี้คือเลขเด่น ตำรามหารวยจากนิตยสารรวยรวยนะคะ มาดูเลขในฝัน เลขในฝันงวดนี้ก็มา 6 เหมือนกับรวยสะท้านเนาะ เด่น 6 เข้ามา 67 แต่ว่ารวยสะท้านมา 61 นะคะ มา 61 27 28 20 เลขในฝันของงวดวันที่ 16 สิงหาคมนี้ ก็ยังเด่น 6 แล้วก็เด่น 2 นะคะ เลขในฝันนี้จะเข้าหรือไม่ เพราะว่า 7 เซียนเขาเด่น 2 นะคะ มี 25 27 ซึ่งมาตรงกันเนาะ 27 28 หรืองวดนี้จะเข้า 28 หรือจะเข้า 27 เพราะว่าเลขเข้ามาตรงกัน นี่คือเลขในฝัน ตำรามหารวยก็เด่น 7 เช่นกันนะคะ นี่เลขมหาสนุกเด่น 1 มี 61 01 661 601 ท่านชอบหรือไม่ น่าเอาไปพิจารณานะคะ เลข 1 นะคะ งวดนี้แอดคิดว่าจะฟันธงที่เลข 1 นะคะ จะฟันธงที่เลข 1 ไม่61ก็91หรือจะเป็น1441เนาะ นี่ก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะชุดพิฆาตเด่น1กับ8ชุดสั่งการ เด่น0กับ3นะคะชุดสั่งการเด่น0กับ3ชบาทอง ชบาทองมา7นะคะมี77 78ดับ4นะคะชบาทองดับ4ท่านลองเอาไปพิจารณาดู จะเข้าหรือไม่ สรุปแล้วเลขงวดนี้เด่น ตัวนี้นะคะอย่างอาจารย์พนมทวนนี้เด่น62 64 65เลขที่มามากที่สุดก็คือ16กับ2นะคะ162หรือจะเป็น612ก็ลองเอาไปพิจารณาดูแต่ว่าเลข25นี้ เป็นเลขเด่นของ7เซียนนะคะ7เซียนเขาก็เต็ง2เต็ง1นะคะหรือจะเป็นเลข12มาดูเลขสรุปนะคะเลขสรุป ของเลข ของหนังสือหวยรวยรวยนะคะ เลขสรุปเขาสรุป เลขอะไรบ้าง สรุปบน6กับ1นะคะ6กับ1หรือจะเป็น6 1เนาะ สรุปล่าง2นะคะ2มี25 26 28นะคะแต่นี้เป็น27เนาะ28ถ้ามา7นะคะก็จะเป็น73 79 73กับ79นะคะ ถ้ามา7รู้สึกว่า79นี้จะมา2ครั้งเนาะ73 79ก็แปลกเนาะ หรือจะเป็น76เนาะ แต่ว่าเขาหลงไปพิมพ์9เนาะ มา7นะคะแต่ว่าแอดชอบ72 72หรือ12ก็ได้นะคะ เลข7เป็นเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะคะ มี73 79แล้วก็79นะคะฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะจะได้ไม่พลาดงวดต่อไป งวดนี้ แอดก็เอา นิตยสารรวยรวยเพราะว่าแอดคิดว่าคงจะเข้านะคะก็เลยเอามาให้ท่านผู้ชม ชมและก็ตัดสินใจเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะที่ท่านกดไลค์กดติดตามก็ขอให้ท่านจงมี โชคลาภลอยนะคะสวัสดีค่ะ